มาในไลฟ์สดนี้ได้นะคะยินดีต้อนรับทุกคนเลยนะคะเดี๋ยวครูกระแตปรับให้ทุกคน จะได้ อยู่ในระดับที่สามารถทักทายพูดคุยกันได้ดีไหมคะสวัสดีค่ะคุณโอ้เข้ามากันแบบ รวดเร็วมากๆเลยยินดีต้อนรับนะคะ คุณ เกตแก้วเกตการไหมคะหรือว่าออกเสียงว่าอย่างไรคุณวัชรพลสวัสดีค่ะคุณหมิวใช่ไหมคะคุณหมิวนะคะคุณเมย์ยินดีต้อนรับค่ะขอบคุณมากนะคะทุกคนเข้ามาแล้วเปิดค่าการมองเห็นให้อย่างรวดเร็วมากๆเลยยินดีต้อนรับสู่ channel นี้นะคะ VIPCO ครูกระแตค่ะยินดีต้อนรับนะคะคุณสุมยินดีต้อนรับค่ะทักทายออนไลน์กันแบบช่วง 16 นาฬิกานะคะใครหลายคนเป็นวันหยุดใครหลายคนอาจจะทำงานประจำใครหลายคนอาจจะเดินทางก็เข้ามาเจอกันก็แนะนำทักทายกันและกันได้นะอยู่ใน ช่อง channel นี้ของครูกระแตเห็นตะกร้าอยู่หน้าจอไหมคะเห็นตะกร้าอยู่หน้าจอกันไหมคะ ถ้าเห็นตะกร้าอยู่หน้าจอเดี๋ยวครู